ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสในช่วงที่สองช่วงที่สองนี้เรานัดหมายกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลไว้ ว่าเราจะคุยกันในเรื่องเหตุของการใช้ความรุนแรง เราก็คงจะทราบกันดีอยู่นะครับว่าสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ย เต็มไปด้วยคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่อง ของความรุนแรง สังคมไทยเรากำลังจะเป็นที่ เพราะนะครับที่เพาะเหตุของความรุนแรงหรือเปล่า นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ สถานการณ์สังคมในปัจจุบันดูเหมือนว่าความรุนแรงเนี่ย มันจะขยายแนวออกไป ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง นะครับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว จนถึงล่าสุดความรุนแรงที่เกิดเหตุยิงกันที่สยามพารากอนเนี่ย จนนำไปสู่การเสียชีวิต นะครับของ คนที่อยู่ในห้าง แล้วก็บาดเจ็บเสียชีวิตเป็นชาวเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเพื่อนบ้านเราสองคนก็คือชาวเมียนมาแล้วก็ชาวจีนผู้บาดเจ็บมีทั้งนะครับชาวลาวแล้วก็คนไทย มันก็เลยมีคำถามว่าสิ่งเหล่านี้ นะครับสังคมไทยจะเอายังไงต่อไป เหตุของการใช้ความรุนแรงเนี่ยที่ผ่านมามันมาจากอะไร ดูเหมือนว่าหลายคนกำลังหาคำตอบหลายคน คงจะต้อง มองถึงปัจจัยรอบข้าง ที่อยู่ในสังคม บ้านเราเอาละครับไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับว่าด้วยเรื่องของ เหตุของการใช้ความรุนแรงครับอาจารย์มันยังไงอาจารย์เราจะตั้งต้นกันตรงไหนดีครับอาจารย์
ครับ ครับเราก็ตั้งต้นที่ว่า เราเป็นชาวพุทธนะฮะ
อ่าครับ
ถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราไม่มี พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ความที่เป็นอกุศลเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นไปตามกิเลสนะฮะมันก็ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะเป็นเหตุ
ฮะ
คือเมื่อกี้เราหัวข้อคุณสุปันว่าเหตุใช้ความรุนแรงนะฮะ
ครับ
อ่าที่เราจะสนทนากันในวันนี้เนี่ย เหตุของการใช้ความรุนแรงเหตุนี้ก็คือกิเลสนะฮะ
อืม
มันถึงนำไปสู่ความการใช้ความรุนแรงการใช้ความรุนแรงนี่คือผลนะ
ครับ
ฉะนั้นเหตุที่เราว่ากันกิเลสประกอบด้วย โลภะคือความไม่รู้
อืม
อ่าโมโมอ่าคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากความไม่รู้ก่อนที่เรียกว่าอวิชชาหรือ อ่าไม่มีปัญญาก็คือ คือคือโมหะนะฮะ แล้วก็โมหะจากการที่เรามีความไม่รู้เนี่ยมันก็นำไปสู่ โลภะและโทสะ
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นในการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันก็พัฒนาไปจากโลภะไปสู่โทสะโดยมีโมหะเนี่ย
อ่า
เป็นมูลเหตุ นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการอธิบายตาม พระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาคำว่าเหตุเนี่ยถ้าจะ แยกแยะออกมาเนี่ยมันก็จะมีกุศลเหตุ กุศลเหตุคืออะไรครับ ก็คืออโมหะ อโลภะอโทสะ
ครับ
อโมหะก็คือ มีความรู้มีปัญญา
อืม
แล้วจู่ๆความรู้ปัญญาก็ไม่ได้เกิดขึ้น เองได้นะฮะถ้าเราไม่ศึกษาพระธรรมคำสอน
ครับ
ไม่ได้นำมาพิจารณาไตร่ตรองเนี่ยฉะนั้นเมื่อเรามีปัญญา ไอ้ความโลภที่มันมีมากๆตามวิสัยของปุถุชนเนี่ย มันก็มีการขัดเกลา โลภะที่มีมากๆมันก็จะค่อยๆลดลงไป ตามกำลังของปัญญาเช่นเดียวกันโทสะก็เหมือนกัน
ครับ
เมื่อโลภะเรามีน้อยลงโทสะก็จะมีน้อยลงด้วย มันก็เป็นเหตุเป็นผล
อืม
ระหว่างกันนะครับ ฉะนั้นเวลาเราพูดถึงปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราพูดถึงว่าสังคมเราเนี่ยสังคมชาวพุทธเราก็มีบ้านมีวัดมีโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ศาสนาอื่นวัดในที่นั้นก็แล้วแต่ถ้าเป็นศาสนาคริสต์เขาก็มีคริสตจักรมีโบสถ์ต่างๆ แต่ถ้าเป็นอิสลามก็จะมีมัสยิดนะฮะ ก็ยกตัวอย่างเป็นอย่างนี้
อ่า ครับ
ทีนี้ว่าเราน่าเสียดายนะครับเราเป็นสังคมชาวพุทธแต่ว่า เราไม่ได้ มีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมคำสอนของ พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกต้อง เราเลยเป็นคนที่
อืม
ไม่รู้จากพระพุทธเจ้า
ครับ
ไม่รู้คำสอน แล้วที่สำคัญอย่างที่เราเห็นกัน ทำไมสังคมชาวพุทธเราเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบไหนมีแต่ความเห็นผิด
อืม
มีแต่ความงมงาย
ครับ
มีแต่การทุจริต
อืม
ทุจริตมันก็แสดงออกทั้งทางกายและวาจาด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าจิตใจเนี่ย เป็นกุศล มันก็จะนำไปสู่กายสุจริต วาจาสุจริต
อืม
แต่ถ้าเรา เราเราเราจิตใจเราเป็นอกุศลก็ที่ประกอบด้วยกิเลสอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นไปทางทุจริตทั้งทางกายและวาจา อันนี้เราก็พูดกันย่อๆแล้วกันนะครับว่า
ครับ
เราจะได้เห็นที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไม
อ่า
คนนี้เนี่ย ทำไมคนนี้ถึงเขามีพฤติการอย่างนี้
ครับ
มีคำพูดคำจามีการแสดงออกอย่างนี้มันก็สะท้อนออกมาจากใจของเขาถูกไหมครับ
ฮะ ครับ
ถึงแม้จะมีการเรียกว่าพูดไม่ตรงกับใจ แต่มันก็ปกปิดได้ไม่ตลอด
ฮะ
นะฮะ ฉะนั้นเองมันซ่อนเร้นไม่ได้เราจึงบอกนะฮะ
ครับ
เวลาคุยกันก็ต้องมองตากันดูสีหน้าท่าทางดูอากัปกิริยาต่างๆมันก็เป็นองค์ประกอบ
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเราพูดถึงการใช้ความรุนแรงผมก็ไม่ได้มุ่งเน้นจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่สยามพารากอนนะฮะ
ครับ อ่า
เราพูดถึงว่าตัวเลขสถิติของสังคมไทยอย่างที่เราทราบกันเนี่ย ครอบครัวไทยนี่มีการใช้ความรุนแรงกันมากนะครับ
อืม
คู่ครองเนี่ยสามีภรรยา
ครับ
เมื่อก่อนก็ไม่มากมายขนาดนี้
อ่า
ในสังคมไทยเราก็เหมือนกัน เมื่อก่อนพูดถึงว่าคำว่าคนหัวร้อนเราก็งงๆเอ๊ะมันมันร้อนยังไง
อ่าครับ
เราก็มาเข้าใจตอนหลังว่าอ๋อ อาการที่เขามีโทสะมีความเดือดดาล
อืม
แล้วมันมีจำนวนมากขึ้นตลอดจนกระทั่งทำร้ายร่างกาย จนกระทั่ง ทำร้ายประทุษร้ายถึงชีวิตต่อกัน เราจะเห็นบนท้องถนนได้เป็นอย่างดีนะครับคุณสุปันฮะ
ครับ อืมฮะครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยมันเลยต้องย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะครับว่า ถ้าสังคมเราเนี่ยสังคมชาวพุทธหมายว่า มีศาสนาอื่นด้วยนะครับในประเทศไทยแต่ว่าคนส่วนใหญ่นับถือ พระพุทธศาสนา
ฮะ
แต่เราเองเนี่ย เราก็ ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในพระธรรมคำสอน แล้วเราก็ประพฤติปฏิบัติตามๆกันไปนะครับ
อืม
เช่นว่า จะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
เหตุการณ์เหตุผลของการบวชในลักษณะนี้ไม่มีนะครับในพระพุทธศาสนาในครั้งพุทธกาลเนี่ยถ้าไม่มีจิตศรัทธา
ฮะ
ไม่มีความ ตั้งใจที่จะสละ เพศ คฤหัสถ์ก็คือฆราวาสเนี่ยนะครับ
ครับ
คือการบวชต้องสละเพศ คฤหัสถ์ไปสู่เพศบรรพชิตนะฮะ
ฮะ ครับฮะ
แล้วเป็นสงฆ์เนี่ยเป็นภิกษุเนี่ยต้องมีศีลตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ถ้าเราไม่มีแล้วเราต้องรู้หน้าที่ด้วยนะครับบวชไปนี่ไม่ใช่ว่า เอาแค่บิณฑบาตแล้วก็สวดมนต์
ครับ อืม
แล้วก็ไปนั่งสมาธิไปกวาดลานวัดก็จบมันไม่ใช่อ่ะ
ฮะครับ
เพราะในหน้าที่ของภิกษุมีระบุชัดเจนนะครับว่า คันถธุระ ก็คือศึกษาพระธรรมพระธรรมที่ว่าหมายถึงอะไรครับปริยัติธรรม
อืม
หมายถึงพระไตรปิฎกนะฮะ
ครับ ฮะ
พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก จากนั้นเนี่ยเมื่อได้มีการศึกษาแล้วก็จะมีวิปัสสนาธุระ ก็คือการอบรมเจริญปัญญา
ครับ
ฉะนั้นปัญญาของชาวพุทธเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่
ฮะ
ปัญญาที่เกิดจากการฟังเรียกว่าสุตมยปัญญา
ครับ
แล้วขั้นต่อไปก็คือจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาไตร่ตรอง
ครับ
แล้วก็ระดับสูงสุดก็คือภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เจริญให้มีขึ้น ให้เพิ่มขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
ฮะ
ก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่สุตามยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา โดยที่ไม่ใช่ตัวตนเข้าไปกระทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาเดียวในโลก ที่สอนให้รู้จักความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน
ฮะ
ท่านผู้ฟังที่ไม่ได้ศึกษาก็อาจจะ ทำไมไม่ใช่ตัวตนนะนี่ไงร่างกายของเราเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิง แล้วโน่นก็เป็นรถรานั่นก็เป็นตึกรามบ้านช่องนั่นก็เป็นสิ่งของแต่สิ่งต่างๆที่กล่าวถึงนั้นมันเป็นความจริงสมมติ
ครับ
หรือเรียกว่าสมมุติสัจจะ เราก็เรียกชื่อกันอย่างนี้ต้องเรียกว่าอย่างนี้นะเราก็เราเราถึงจะเข้าใจกัน
ฮะครับ
แต่จริงๆแล้วโดยสภาวธรรมนั้นที่ว่าเป็นอนัตตาก็คือ
อืม ครับ
ปรมัตถสัจจะ
ครับ
เรามีตากันทุกคนใช่ไหมครับปัญจทวาร
ฮะ ครับ
ตาเราเป็นอวัยวะ แล้วก็เป็น ทาง ของการเห็น
ฮะ
เราเห็นทางตาถูกไหมครับ
ครับ
เราได้ยินทางหูใช่ไหมครับ
ฮะ
เราได้กลิ่นทางจมูกเราลิ้มรสทางลิ้นเรากระทบสัมผัส ทางกาย
ฮะ
นี่คือทางปัญจทวารปัญ ทวารทั้งห้า
ฮะ
ถ้าทางโลกเราก็เวลาพูดถึงทวารเราก็ไปพูดถึงทวารหนักทวารเบามันคนละเรื่องกัน
ครับ
นะฮะ
ฮะ
แล้วสุดท้ายเองเนี่ย จะมีทางมโนทวารทำหน้าที่คิดนึก ไม่ใช่สมองนะฮะ
ครับ
ทางโลกเราเรียนกันนี่เราบอกสมองมี สี่ก้อน เป็น cerebrum cerebellum ทำหน้าที่ต่างๆ
ฮะครับ
สมองส่วนหนึ่งจำสมองส่วนหนึ่งคิดอะไรต่ออะไรเนี่ยนั่นเป็นการเรียนทางโลก ที่ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ ลึกซึ้งจนถึงที่สุด
ฮะ ครับ
นะฮะ ไม่งั้นเราจะมาพูดกันได้ว่า เอ๊ะคนนี้ ใจดีคนนี้ใจร้าย
ครับ
คนนู้นใจบุญ
อืม
คนนู้นใจบาป อะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ใจที่ว่าไม่ใช่หัวใจนะครับ
ครับ
แต่เป็นจิต จิตหรือวิญญาณถ้าเราเรียนกันมาขันธ์ห้าก็คือวิญญาณขันธ์
อืม ครับ ฮะ
อ่ะทีนี้ถ้าเราชาวพุทธเราไม่มีโอกาสรู้ความจริงต่างๆเหล่านี้ เราก็ไปหลงลืมสติ แล้วก็ไปติดกับสิ่งที่ปรากฏทางตาสิ่งที่ปรากฏทางหูอะไรต่างๆแล้วก็มาปรุงแต่ง
ครับ อืม
แล้วเราไม่ได้ศึกษาเรามีแต่ความไม่รู้มีแต่โมหะ แล้วก็ปรุงแต่งไปทางทุจริต
ครับ
ทางอกุศล
อืม
เนี่ยผมก็จะอธิบายอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นที่บ้าน
อืม
ในโรงเรียนในที่ทำงานในรัฐสภาในรัฐบาลกลางถนน
อืม อืม ครับ อืม
กลางห้างอะไรก็ก็แล้วแต่
อืม ครับฮะ นั่น หมายความว่าเราไม่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์เพราะฟังจากที่อาจารย์เล่ามาเนี่ย
เราไม่มีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเราไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
อืม
พระพุทธอันตรธานไปแล้ว เมื่อ สองพัน
ครับ
ห้าร้อยหกสิบหก ปี
ฮะครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในปี
เราเหลือแต่พระธรรม
ศักราชที่ศูนย์พุทธศักราชที่ศูนย์
ครับฮะ
นะฮะ
ถ้าพูดครับ ถ้า
แล้ว
ถ้า
ไม่ได้ทรงไม่ได้แต่งตั้งให้ผู้ใดเป็นศาสดาสืบแทน
ฮะ อ่าครับ
ศาสดาสืบแทนก็คือพระธรรม พระธรรมก็คือคำสอนซึ่งประกอบด้วยทั้งพระธรรมและพระวินัย
อ่าครับ ครับ ฮะ
แล้วก็มีสาวก มีผู้ศรัทธา บวช แล้วก็ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วก็
ครับพระสงฆ์
นำมาเผยแพร่
อ่า
เผยแผ่คำสอนให้กับ
ครับ
ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา คราวนี้มันก็โยงมาถึงวัดแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าว
ครับอาจารย์ครับ
เราเรามี เรามีภิกษุตั้งสามแสนกว่ารูปอะ
อ่าครับ
แล้วภิกษุเราเป็นที่พึ่งได้ไหม
เนี่ยแหละอาจารย์ปัญหาเลยล่ะฮะ
คนเข้าวัดเข้าไป ครับ
เนี่ยปัญหาเลยอาจารย์ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกในส่วนของพระพุทธเรานะครับก็เหลือเป็น สัญลักษณ์คือรูปสักการะไปแล้วก็เหลือแต่พระธรรมคำสอน นะครับแล้วก็พระสงฆ์ซึ่งจะต้องเป็น
ครับ
คนที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาหลังจากที่ศึกษาพระธรรมจนแตกฉาน อาจารย์ตั้งคำถามไว้น่าสนใจว่าปัจจุบันเนี่ย พระสงฆ์ผู้ที่จะสืบทอดพระศาสนาตามแนวทางคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือธรรมเนี่ยได้ทำหน้าที่เต็มกำลังหรือยังหรือว่ามีปัญหาตรงไหนอาจารย์ที่มันสื่อสารกันไม่ได้ระหว่าง
ก็คือ
พระธรรมกับพระสงฆ์แล้วก็ถ่ายทอดกับประชาชนไม่ได้
ก็ก็ย้อนกลับมาตรงหน้าที่ถ้าเราพูดถึงเราเนี่ยนะครับเราก็ทำมาหากินกันใช้ชีวิตมีครอบครัว
อืม
เราก็มีหน้าที่ของพลเมืองถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือหน้าที่พลเมืองนะครับเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองเกี่ยวกับสังคมเนี่ย
อืม อืม
ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
ต้องไปรับใช้ชาติเกณฑ์ทหารต้องช่วยกันรักษาชาติบ้านเมือง ต้องเสียภาษีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยซึ่งมันก็มีกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันหน้าที่ชาวพุทธเราก็มี
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราไม่มีหน้าที่ชาวพุทธภิกษุก็มีหน้าที่ของภิกษุ เราเป็นคฤหัสถ์เป็นอุบาสกอุบาสิกาเราก็มีหน้าที่ทำทนุบำรุงพระพุทธศาสนาถูกไหมครับ
อืม ครับ
เราก็บำรุง กิจการของพระพุทธศาสนาแต่ว่าเราเมื่อเมื่อเราไม่เข้าใจยกตัวอย่างเลยว่า เยอะมากเลยในสังคมที่เราเห็นอยู่
อ่า
ตักบาตรตอนเช้าเนี่ย เขาบอกเขาไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมข้าวของ
อืม ครับ
มาตักบาตร
อ่า
อันนี้เขาก็จะเรียกกันว่าใส่บาตรนะจริงๆศัพท์คือตักบาตรนะฮะ
ครับอ่า
ตัก ลงไปในบาตร ปีใหม่เห็นไหมฮะมีพิธีทำบุญตักบาตรปีใหม่ไม่มีบอกว่าพิธีทำบุญใส่บาตร ไม่มีนะฮะ
ครับอ่าอ่า
อ่าอันนี้เราก็ถือโอกาสนำเรื่องนี้ให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วย คนที่ไม่นั่นเขาก็ใช้วิธีอะไรครับ เขาก็เอาเงินหย่อนลงไป
อ่า
ใส่ลงไปในบาตรไอ้นี่ทำร้าย
ครับ
ทำลายพระพุทธศาสนาเลยนะครับแล้วก็ทำลายภิกษุด้วย
อ่า ครับ
ภิกษุนี้อาบัติเลยนะครับมีโทษนะครับ
อ่า
ภิกษุนี้ในในพระวินัยนี้ ไม่ก็สละเพศทางฆราวาสแล้วเนี่ย
ครับ
สละเรื่องทางโลกแล้วสละอาคารบ้านเรือนทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สิน แล้วจะไปไปสะสมอะไร
อืม
คนก็จะบอกว่าอ้าวภิกษุต้องใช้เงิน ก็มีวิธีการที่ไม่ใช่ว่าภิกษุไปรับเงินเองไปเปิดบัญชีเป็นในนามของตนเองแล้วก็สะสมกัน
ครับ อืม
แล้วเมื่ออยู่ในวัดไม่ได้ศึกษาพระธรรม ไม่ได้เจริญ
ครับ
วิปัสสนาธุระ
อืม
แล้วจะเอาความรู้อะไรมา ให้ความรู้ความเข้าใจ กับ ชาวพุทธ ทั้งหลายในวัดนี้ได้พระธรรมอะไรมาหรือเปล่า
ครับ
ได้มีการขัดเกลาเข้าใจไหมสภาวะธรรมที่มีจริง
อืม อืม
ที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาเนี่ย
ครับ
คือสรุปแล้วว่าถ้าคนที่ ก็ไม่ใช่กับคือพระพุทธศาสนานั้นละเอียดลึกซึ้งเข้าใจยากนะครับแต่ก็อยู่ในวิสัยที่เราจะค่อยๆสะสมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจนนำไปสู่ความเห็นถูกที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเราเป็นชาวพุทธ แล้วครอบครัวเราแตกแยก แล้วก็มีปัญหา ครอบครัวหย่าร้างอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็แล้วก็สมาชิกในครอบครัวก็เป็นปัญหาสังคมในชุมชนก็มีปัญหาระหว่าง ขัดแย้งกันทะเลาะกันค้าขายกันอ้าวพ่อค้าก็โกงคนซื้อคนซื้อก็ถูกโกงไป
ครับ
อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเอาเปรียบนะฮะ
อา
สินค้าไม่มีคุณภาพถูกโกงน้ำหนักอะไรสารพัดนะฮะ
อืม ครับ อา
เอาข้างบน ข้างบนเอาซื้อผลไม้ข้างบนก็ดูสวยงามพอกลับบ้านเทออกมาโอ้โหข้างล่างเน่าเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันมันสะท้อนให้เห็นถึงความอกุศลที่มีอยู่ในแต่ละคน
ครับ
หรือว่าอยู่ในสังคมก็มีแต่การเบียดเบียนกัน
อืม
แข่งแย่งกันเอาดูบนท้องถนนก็ได้ขับรถเบียดไปเบียดมาแซงซ้ายปาดขวาไม่คำนึงถึงกฎจราจรแล้วก็นำมาสู่อุบัติเหตุต่างๆ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อา นี่ก็คือต้นตอของ ของการไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ว่าตั้งแต่เรื่องของพระสงฆ์เองนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารสายทอดพระ ถ่ายทอดพระธรรมคำสอนได้อย่างเข้าใจ ชาวพุทธเองซึ่งมีหน้าที่ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ อ่า มี อ่า วิธีการในการทำนุบำรุงที่ผิดแปลกไม่เข้า อ่า ไปสู่กระบวนการที่ถูกต้อง
อ่ะ
อาจารย์ครับ คราวนี้ถ้าเราจะตั้งต้น ทางออกที่มันควรจะเป็นในการที่จะไม่
ผม ผมผมจะมีมีประเด็นนี้อยากพูดอีกนิดหนึ่งฮะก็คือว่า
อ่า ได้ครับอาจารย์ครับ
แม้กระทั่ง หน่วยงานของรัฐเนี่ยยิ่งไม่ได้ให้ความสำคัญเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ในหน่วยงานยิ่งไม่มีไม่ได้ให้ความสำคัญซึ่งมาก็มาจากแต่ละคนก็มาจากแต่ละครอบครัวแล้วเราอบรมแต่อะไรครับ
อืม
อบรมอะไรที่มันมีแต่พอกพูนกิเลสนะฮะความรู้เราไม่ว่ากันหรอกแต่ว่ามันมันสะสมกิเลสอะแม้กระทั่งเวลาไปไปเรียนศึกษาหลักสูตรอะไรก็เพื่อ
ครับ อ่า
connection ใช่ไหมครับ
อ่า ครับอาจารย์
ไอ้ความต้องการที่จะเป็นมีความรู้แล้วก็รู้จักกันแล้วก็ช่วยทำดีเพื่อบ้านเมืองเนี่ย
อืม อืม
มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอ่ะ ถูกไหมครับมันก็มีแต่กลุ่มก้อนมีพรรคพวกมีระบบอุปถัมภ์ผมจะบอกบอกเอ่อเรียนท่านผู้ฟังด้วยนะครับเอ่อคุณฮะ
ครับ ครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรมหรือ ดี เอส ไอ เนี่ย ต้องมีการ
อืม
อบรม เกี่ยวกับพระธรรมคำสอนของ พระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าเป็นพระพุทธศาสนาเถรวาทที่บัญญัติอยู่ใน รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด นะครับเถรวาทก็คือวาทะที่มั่นคงตรงตามพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก เขาได้เชิญ ท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตประธานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาและวิทยากรของมูลนิธิ ไปให้ความรู้เนี่ยไปอบรมมาสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการละอกุศล แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งเนี่ยก็คือหลักธรรมาภิบาล
ครับ
ก็เชิญท่านอาจารย์สุจินต์ไปให้ความรู้ให้ความเข้าใจทางพระพุทธศาสนากับบุคลากรในหน่วยงานเลยนะครับ
ครับ
แล้วเท่าที่ทราบมาเนี่ยแม้กระทั่งวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็เคยเชิญท่านอาจารย์สุจินต์ โรงเรียนนายร้อยจปร แล้วก็ภาคส่วนต่างๆของสังคมเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต้นสัปดาห์เนี่ยก็มีการมอบโล่เกียรติคุณนะครับ
ครับ
อธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยก็ได้มอบโล่เกียรติคุณให้กับท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต เพื่อเป็นการ แสดงถึง ความตอบแทนที่ท่านอาจารย์มีเมตตามาให้ความรู้หลักธรรมคำสอนให้กับบุคลากรในหน่วยงานผมผมอยากจะเห็นหน่วยงานต่างๆเนี่ย
ฮะ ครับ
ได้ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง
อืม ครับ
ความรู้ทางพระพุทธศาสนาที่ตรงตามพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก นะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งจะได้รู้ความจริงกัน
อืม ครับ
ผมว่าโรงเรียน
เอาละครับ
สถาบันการศึกษาอะไรก็ได้ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ท่านอาจารย์สุจินต์ตอนนี้ท่านอายุ
อ่า
เก้าสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ฮะครับอาจารย์
เป็นผู้ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนามา กว่า หกสิบ ปีทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศท่านก็แข็งแรงแล้วก็ทำงานเผยแพร่พระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ฮะ
เรามีเวลาไหมครับเมื่อกี้คุณสุปันว่าจะถามอะไรนะฮะ
ฮะ ครับอ่าจะถามอาจารย์ว่าถ้าเราจะมองถึงการตั้งต้นที่จะลดความรุนแรง นะครับที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาชนิดที่ว่าเริ่มต้นจากวิสัยของแต่ละบุคคลเลยเนี่ย มันควรจะเริ่มต้นที่ไหนอาจารย์ที่รู้สึกว่ามันจะสงบระงับไม่สร้างความรุนแรงทั้งในการแสดงออกนะครับแล้วก็ครอบครัวด้วยอาจารย์
ครับ คือ คือ ใช่ คือถ้าเราไม่มีการไม่ได้รับการขัดเกลากิเลสการได้รับการขัดเกลากิเลสก็ต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยนะครับเมื่อมีการขัดเกลากิเลสโดยความรู้ความเข้าใจนะครับไม่ใช่เรามาบังคับสั่งตัวเองไม่ได้เลยนะครับก็ด้วยความเป็นอนัตตาเนี่ย
ครับ อ่า
ถ้าตราบใดเราไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป แล้วเราก็ หลงลืมสติในชีวิตประจำวัน ไปกับการแข่งขันการสะสม
ครับ
ความมั่งมีสีสุขอะไรต่างๆโดยไม่ได้คำนึงถึงความชอบธรรมทางกฎหมาย
อืม
แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึง กฎแห่งกรรมที่จะได้รับเนี่ย
ครับ
เราปฏิบัติทุจริตประพฤติปฏิบัติ
อืม
ทุจริต ก็ต้องได้รับผลแน่นอนนะครับถึงแม้กฎหมายเอื้อมมือไม่ถึงไม่มีใครรู้แต่กฎแห่งกรรม
อ่า
ตามถึงนะครับ
ครับครับ อาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับที่มาพูดคุยแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าพื้นฐานที่จะนำไปสู่การลดความรุนแรงนะครับในแต่ละคนแล้วก็ในสังคมโดยรวมควรจะเริ่มกันที่ตรงไหนรวมไปจนถึงหน่วยงานเองก็สามารถมีโอกาสที่จะปลูกฝัง ในสิ่งที่ เป็นธรรมะในการที่จะให้เป็นเครื่องอยู่ในการใช้ชีวิตของบุคลากรในองค์กรด้วยวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนะครับนักวิชาการอิสระ commentator ประจำรายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าสายตรงจากสภาครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus